สวัสดีครับวันนี้พามารับชมของ Samsung อัปเดตรุ่นปัจจุบันนะครับ ว่ามีรุ่นไหนที่ น่าสนใจมากเริ่มต้นที่ตัว S24 Ultra แล้วกันนะครับนี่นะฮะ นะครับหน้าจอใหญ่ดีไซน์สวยเลยนะฮะตัวนี้ตัว flagship high-end เขาเนาะ นะครับไม่พูดเยอะนะฮะเคยรีวิวไปหมดแล้วนะครับผมนะฮะอันนี้พามารับชมอีกรอบหนึ่ง พามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสเปคเป็นไงราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มีปากกาด้วยนะฮะ ดูราคานิดหนึ่ง นะครับมีติดโปรแล้วก็เครื่องเปล่านะครับ นะฮะเครื่องเปล่าที่ 46,900 กับ 52,900 นะครับมี2ความจุ 256 และ 512 นะครับสำหรับ S24 Ultra เนาะปากกานะครับ ปากกาพิเศษนะครับเพื่อนๆใช้งานสบายเลยนะครับ นะถัดมาเลยนะครับผม ถัดมาเลยเป็นตัวนาฬิกาของ Flip 3นะครับ นะฮะตัวนี้ก็มีโหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการก้าวเดินนะครับผมการออกกำลังกายเนาะ นะฮะ การแจ้งเตือนอัตโนมัตินี่ฮะแบตเตอรี่นะครับผมนะครับ เป็นตัวขายดีนะฮะตัวนี้ นะครับผมก็เข้ามาเลือกได้เนาะ นะฮะราคาไม่แรงเนาะ 1,990 บาทนั่นเองนะครับสำหรับ ตัวนาฬิกา Samsung นะครับ ถัดมาเลยเป็น A55 นะครับ A series เลยนะฮะเป็นตัวต้องบอกเลยว่า เป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยสำหรับ A55 นะครับ เป็น A series ที่แบบ นะ กี่โมเด็มก็ยังขายดีนะครับนะฮะ ราคาไม่แรงเนาะ นะครับจอ Super AMOLED เลยนะครับ Samsung นะฮะ Accessory หาง่ายนะครับแล้วก็แบรนด์อันดับหนึ่ง ของโลกด้วยนะฮะสำหรับ Samsung เนาะ นะฮะ ราคานะครับผมก็นะฮะ 13,900 กับ 15,900 นะครับ มี2ความจุเช่นกันเนาะ128แล้วก็256นะครับถัดมาเป็น A35 5G นะครับ A series นะฮะ A35 5G เนาะตัวนี้ นะครับ ใช้งานง่ายๆเลยนะครับ Samsung นะครับซื้อแล้วจบเลยเนาะไม่ต้อง พูดเยอะนะฮะ นะครับดีไซน์สวยเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ หน้าจอขนาด 6.6 นะครับ เป็นจอ Super AMOLED 120 Hz ใช้ CPU เป็น Exynos 1380 นะครับ RAM 828 นะฮะชาร์จไว 25 วัตต์เลยนะ นะครับ นี่นะ ให้เพื่อนดูนะราคา ถัดมาเลยนะครับ A25 5G เหมือนกันนะครับ นะฮะทรงหลังก็คล้ายๆกันเนาะนะฮะอยู่ที่สีแล้วก็เรื่องของส่วนต่างเรื่องของขนาดหน้าจอเรื่อง CPU นะครับ A25 นะฮะตัวนี้ก็เป็นจอ Super AMOLED เหมือนกันนะครับ จอสวยนะครับผมนะฮะ สแกนด้วยมือบนจอเลยนะครับ นะฮะ นะครับราคาก็ประมาณนี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับ นะฮะ A series นะครับผมนะฮะก็จะประมาณนี้เนาะก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็พาเพื่อนๆรับชมสำหรับ Samsung A series นะครับ นะครับ ทั้งตัวนาฬิกาด้วยนะครับ แล้วก็ S24 นะครับ นะฮะยังไงชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ